สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตไกด์ตีกิล killer อารันคาระยะไกล เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า ในปัจจุบันนะครับการตีกิลได้มีการอัปเดตใหม่ทำให้การตีกิลทุก killer มีการตีกิล Nightmare เรียบร้อยแล้ว และมี Extra Wave 1 และ Extra Wave 2 อีกด้วย การตีกิลรอบนี้เป็นการตีกิลอารันคาระยะไกล เงื่อนไขเขาบอกไว้ว่า ตัวละครตีไกล damage คูณ 2 ตัวละครตีใกล้ damage เหลือแค่ครึ่งเดียว ถ้าไม้ตาย damage เหลือแค่ครึ่งเดียว บอดสถานะเป็นบอดสถานะ แช่แข็ง อันนี้เป็นรูปตัวละครที่เพจอิจิเราแนะนำ โดยโพสต์หน้าเพจอิจิใน Facebook เรียบร้อยแล้ว ฝากแฟนเพจกดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ โดยตัวละครหลักที่เพจเราแนะนำนะครับก็คือแบมบี้สงครามเลือดพันปีร่างล่าสุดสีฟ้า อันนี้คือตีกิลอารันคาระยะไกลเก่งมากครับ เพราะว่ามีทั้งเพิ่ม damage ไฟลวกแล้วก็แผลฉกรรจ์ แล้วก็ hit skill ที่หลายฮิตมาก แล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างใหม่ ดังนั้นการตีกิลอารันคาระยะไกลแบมบี้ฟ้าเป็นตัวละครหลักที่แรงที่สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีคุณสามารถใช้ อิจิโกะ7ปีก็ได้สีส้ม อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากตัวละครมาประมาณ 2 ปีก่อนแล้ว ดังนั้นอาจจะต้องทำ5/5 เพื่อช่วยให้ผ่านได้ หรือถ้าเกิดไม่มีก็สามารถใช้ท่านเทพลูเคียแล้วก็โทชิโร่ได้ แต่ว่าความแรงทั้งสี่ตัวเนี่ยจะไม่เท่ากับแบมบี้นะครับ ต่างกันค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้าเกิดไม่มีก็ปรับใช้ตามความเหมาะสม แล้วก็ลงเท่าที่ไหวก็ได้ ส่วนตัวละครรองที่ตรงเงื่อนไขเพจเราแนะนำเลยคือโรเบิร์ต อันนี้คือเก่งมาก ตีกิลตัวข้างนะครับ หรือตัวรองที่ตรงเงื่อนไขสายโจมตีปกติ ระยะไกลโรเบิร์ตเก่งมากในการตีอลันคาระยะไกลนะครับ มีทั้ง super boost ผลของ killer ผลของระยะไกล แล้วก็ฮิตที่เพิ่มทั้งในตีกิล ดังนั้น damage จะเป็นตัวรองที่แรงที่สุดแล้ว ในการใช้ตีกิล killer นี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้ให้ใช้โรเบิร์ต แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีคุณสามารถใช้ไอเซนสงครามเลือดพันปีสีเขียวได้ อันนี้ก็คือมี boost และกางโล่แบบปกติ ซึ่ง ไอเซนเนี่ย damage มันจะไม่เสถียรเท่ากับโรเบิร์ต เพราะว่าไอเซนเนี่ยต้องติดเกจแล้วก็ ATK 80% ถึงจะแรงมาก แต่โรเบิร์ตคือมันแรงแบบเสถียรไปเรื่อยทำให้ damage เนี่ยภาพรวมก็คือแรงกว่าไอเซนค่อนข้างมาก แต่ถ้าเกิดไอเซนติดเกจแล้วก็ติด ATK 80 ก็แรงมากเหมือนกัน แต่ว่าพอเกจหายกับ ATK 80 หายก็จะเบาลงเยอะนะครับ ดังนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ใช้โรเบิร์ตก่อนถ้ามีค่อยมาไอเซน และต่อไปก็คือนอทล่าเขียว อันนี้ก็เป็นตัวตีกิวเหมือนกันแต่ต้องระวังติดสถานะผิดปกตินะครับ เพราะว่านอทล่าไม่ได้กัน แล้วก็ลูเคียตุจีนอันนี้ก็เป็นตัวละครที่มี super boost นะครับ ถ้ามีก็สามารถใช้ได้เช่นกัน หรือถ้าเกิดคุณไม่มีตัวละคร boost เลย ก็สามารถใช้ตัวละคร boost ไม่ต้องเงื่อนไข โดยเพจเราแนะนำก็คือเนมุกับเนลคริสต์มาสเพราะว่าแบมบี้ต้องโจมตีติดสถานะไฟโลกและแผลฉกรรจ์ถึงจะแรง ดังนั้นเลยแนะนำเป็นเนมุกับเนลคริสต์มาสเนื่องจากว่าเนลกับเนมุคริสต์มาสไม่ได้แย่งสถานะผิดปกติเนื่องจากตัวมันไม่ได้โจมตีติดสถานะผิดปกติอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดได้มีจริงก็สามารถใช้ฮิเมเมดได้ แต่ต้องระวังฮิเมเมดไปแย่งสถานะแบมบี้ด้วย หรือถ้าเกิดได้มีก็สามารถปรับใช้ตัวละครอื่น เป็นตัว boost ไม่ตรงเงื่อนไขตามความเหมาะสมก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าใน ID แฟนเพจมีตัวละครอะไร แต่ถ้าเกิดแฟนเพจไม่ใช่ตัวละครตามหลักพื้นฐานตามนี้ แฟนเพจสามารถปรับเป็น buff ทีมก็ได้ สาย buff ทีมก็คือ เอาตัวละครที่มีทักษะ buff ทีม มา buff damage ให้กับตัวละครหลักให้แรงขึ้น เช่น ถ้าผมใช้แบมบี้สีฟ้า ตัวละครที่ buff ทีมได้ก็คือเกมมี่ 9 ปี มี buff ทีม skill ให้กับควินซี่แรงขึ้น 20%แล้วก็เพิ่ม damage ติดสถานะ 30%รวมเป็น 50%แล้วก็ลิงก์อิจิโกะ 9 ปีเข้าไป หรือสามารถใช้ G Cell ก็ได้ก็เพิ่ม damage ติดสถานะ ผิดปกติให้กับเผ่าควินซี่แต่ว่าจะไม่ครอบคลุมเท่ากับเกมมี่ ดังนั้นเกมมี่ 9 ปีจะ buff ให้ควินซี่ดีสุด หรือถ้าเกิดใช้โก7ปีก็สามารถใช้ชูเฮนักเรียนได้ หรือใช้ตัวละครอื่นก็ปรับใช้ได้ตามความเหมาะสม แต่ว่าอาจจะไม่ผ่านได้เพราะว่าตัวละครเก่าๆเนี่ย damage มันจะไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ แต่แบมบี้นี่แนะนำเลยก็คือเกมมี่ 9 ปี ในกรณีที่แฟนเพจใช้ตัวละครสาย buff ทีม แต่ว่าข้อควรระวังของสาย buff ทีมก็คือ เราต้องเล่นตัวละครหลักให้ดีๆ พยายามรวบมอนและ skill ให้โดนมากที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดเรา skill ใส่มอนแล้วมอนโดนให้หมดเนี่ย จะเสียเวลาในการรี cool time skill อีก ดังนั้นก็จะช้าได้ แล้วก็อาจจะต้องรีตีกิลหลายรอบ ดังนั้นทุกคนก็ ลองปรับทีมดูว่าต้องใช้ทีมแบบไหน ใช้ตัวละครรองตรงเงื่อนไข หรือว่าจะใช้สาย buff ทีมแล้วตัวละครรองตรงเงื่อนไขไปช่วยด้วย หรือ อื่นๆ ตามที่แฟนเพจถนัดอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ โดยรอบนี้นะครับเพจเราใช้ตัวละคร 3 ตัวตามนี้ก็คือ 1. แบมบี้สงครามเลือดพันปีสีฟ้า เกมมี่ 9 ปีเป็นตัวละคร buff ทีม แล้วก็ ไอเซนสงครามเลือดพันปีสีเขียว ย้ำอีกทีหนึ่งถ้าเกิดคุณมีโรเบิร์ตให้ใช้โรเบิร์ตแทนไอเซนนะครับ เพราะว่า damage แรงกว่าและเสถียรกว่าไอเซนมาก แบมบี้ของที่ใส่นะจะเป็นตราควินซี่บอลกะโหลกแล้วก็สติกเกอร์สังหารอารันคา ทั้ง 3 อัน SP บวก 30%ลิงก์ที่ใส่จะเป็นแชทหอคอยเลือดเต็มเพิ่ม damage 25%ลด cool time skill 12%แบมบี้ดาวแดงลด cool time skill 2%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20%เทนจิโร่ดาวแดงลด cool time skill 2%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20%แบมบี้เพจเรา1/5น้ำหอม 20 up เป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ เพิ่ม damage แผลฉกรรจ์ 40%เกมมี่ 9 ปีอันนี้ก็ damage ทำได้นะครับ แต่ว่าเบามากๆ เพราะว่าไม่ตรงเงื่อนไข แต่ก็คือมี damage อยู่ก็เลยใส่ของให้มันตรงกับสาย skill ไปก็คือบอลกะโหลกตราควินซี่แล้วก็กางเขนควินซี่นะครับ ทั้ง 3 อัน SP บวก 30%เนื่องจากเกมมี่เป็นตัวละคร buff ทีมก็เลยใส่ลิงก์อิจิโกะ 9 ปีไปด้วยก็คือเพิ่ม damage skill แรงขึ้น 20%ให้กับทีม แล้วก็ ใส่โทเซนแล้วก็อาบิลามานะครับเพิ่ม damage โจมตีปกติเพราะว่าไม่ให้เกมมี่เนี่ย skill บ่อยเพื่อไปแย่งสถานะแบมบี้นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็น buff ทีมของเกมมี่นะครับเพิ่ม damage skill แรงขึ้น 20%ให้กับเผ่าควินซี่แล้วก็เพิ่ม damage ติดสถานะ แรงขึ้น 30%ให้กับเผ่าควินซี่ แล้วก็มีลิงก์ของอิจิโกะ 9 ปีไปอีก 1 อันก็คือ skill แรงขึ้น 20%ต่อมาไอเซนพันปีนะครับ ก็ใส่เป็นแชปปี้ทอง แชปปี้ปกติ แล้วก็มิยาฮอลโล ทั้ง 3 อัน ATK บวก 30% ลิงก์ที่ใส่ก็คือจะเป็น อูรุนะครับ ลด cool time skill 2%แล้วก็เพิ่ม damage โจมตีปกติ 18%แชทหอคอยเลือดเต็มเพิ่ม damage 25%ลด cool time skill 2%แล้วก็ไอเซนดาวแดงลด cool time skill 2%แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage 16%ที่ใส่ลิงก์แบบนี้เพราะว่าไอเซนมีหน้าที่ในการ boost และกางโล่ เนื่องจากมันเป็นตัวละครสายโจมตีปกติทำให้ลิงก์และ cool time ไม่มี ดังนั้นทำให้ skill 2ที่เป็น skill boost และกางโล่ ใช้ระยะเวลาในการ cool time ค่อนข้างนานมาก เลยใส่ลิงก์เป็นลด cool time คู่กับเพิ่ม damage โจมตีปกติหรือเลือดเต็มเพิ่ม damage โดยเลือดเต็มเพิ่ม damage นะครับ จะเพิ่ม damage ทั้งโจมตีปกติ skill แรงแล้วก็ท่าไม้ตาย ส่วนอูรุนี้ก็คือเป็นตรงสายเลยก็คือลด cool time กับเพิ่ม damage โจมตีปกติ จริงๆ คาดหวังเลยว่าในอนาคตเกมจะทำตัวละครลิงก์แบบอูรุมาเยอะๆ เพราะว่า ตัวข้างที่มันเป็นสายโจมตีปกติแล้วมี boost ไม่มีลด cool time เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันไอเซนเพจเรา4/5น้ำหอม 20 up เป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ ATK บวก200 เดี๋ยวเรามาลองตีกิวเลยดีกว่าว่าใช้ตัวละครตามนี้แล้วเพจอิจิจะผ่านที่กี่วินาที
バンビちゃん。さあ、こいつら粉々にぶっ殺そうか。ご褒
เพจ Ichi จบที่ 24.96 วินาที วิธีการคำนวณคะแนนตีกิล Nightmare จบที่0วิได้คะแนน 300 ล้าน จบ Extra Wave 1 ได้ 50 ล้าน จบ Extra Wave 2 ได้ 50 ล้าน รวมเป็น 400 ล้าน ทุกๆการจบ 1 วินาทีได้คะแนน 100,000 แต้ม 24.96 คูณ 100,000 ได้ 2,496,000 แต้มโดยประมาณ และบวก 400 ล้านเข้าไป จะได้เป็นคะแนนตีกิลสุทธินั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไกด์อัปเดตตีกิล killer อารันคาระยะไกล ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชม สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจสามารถ donate ทาง TipMe หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะได้รับอีโมจิไว้พูดคุยกัน แล้วก็ได้ป้ายสนุนข้างชื่อขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า